ก็เปิดคลินิกมาประมาณ 4-5 ปีแล้วปัญหาหลักๆแน่นอนว่าที่เยอะที่สุดของคลินิกทำฟันก็น่าจะเป็นเรื่องคนมันมีปัญหาหลากหลายแบบแล้วก็มันเข้ามาทุกวันแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันกว้างมากจนเราไม่ค่อยมีเวลา คือไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้เยอะขนาดนี้พี่เบิร์ดมีมุมมองที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็เหมือนมีความรู้ในการวิเคราะห์แต่ละอย่างได้ดีเป็นระบบลงรายละเอียดตรงส่วนที่ทั้งออกแบบแล้วก็เรื่องการดีลกับพวกผู้รับเหมาตรงนี้เป็นปัญหาที่หมอฟันส่วนมากไม่ค่อยมีความรู้ตรงส่วนนี้อยู่แล้วอะค่ะ การพูดถึง vision mission แล้วก็อิงมาถึงเรื่อง KPI อะค่ะว่ามันจะโยงกันมายังไงบ้างตอนนี้ก็ได้มาฟังตัวอย่างแล้วก็วิธีทำว่าเดี๋ยวเราจะไปวาง KPI อะไรยังไงในคลินิกบ้างคุ้มค่ามากเลยที่มาเรียนวันนี้ค่ะโดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าเปิดคลินิกไปแล้วรู้สึกยังตันยังไม่รู้จะไปต่อยังไงอะค่ะคิดว่าคลาสนี้เหมาะมากก็รู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆที่มาเรียนที่นี่น่าจะได้คำตอบกลับไปเยอะเลยค่ะ